สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์มาตรวจดวงในช่วงไตรมาสแรกมกราถึงมีนาคมกันนะคะสำหรับในไตรมาสนี้นะคะ จะมีดวงดาวเดินโคจรผิดปกติมาก และโดยมากนะคะ จะไปเดิน โคจรรวมตัวกันอยู่ในภพการเงิน และก็สัมพันธ์กับภพที่ 4 ก็คือภพพันธุทำให้ในไตรมาสนี้นะคะ เน้นเป็นเรื่องของรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือครอบครัวของคุณค่ะ ในวันที่ 28 มกรานะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเดินหน้านะคะ เข้าสู่ภพการเงิน แต่ว่าเป็นการเดินแบบผิดปกติ คือจะลอยอยู่ในภพการเงินเนี่ยนะคะ ไปจนถึง 1 มิถุนา อันนี้ยาวไปจนถึงไตรมาสที่ 2 เลยนะ เลยเหมือนว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เงินจากทรัพย์สิน เช่น ธนาคารอนุมัติเงินกู้นะคะ หรือแบบอาจจะขายทรัพย์สินได้ก็ได้ หรืออาจจะได้ทรัพย์สินจากครอบครัวหรืออาจจะมีคนมาเช่าบ้านหรือสำนักงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มองว่ารายได้ที่คุณได้ในช่วงนี้ที่มาจากทรัพย์สินหรือครอบครัวของคุณเนี่ย จะเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะ เพราะดาวศุกร์โคจรได้มหาอุด เป็นตำแหน่งสูงที่สุดเลยนะคะ ก็แสดงว่าเอ้ย มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่เรากำลังจะได้รายได้จากเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องของครอบครัวหรือเปล่า แต่เนื่องจากว่าดาวเดินผิดปกตินะคะ เลยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานาน เช่น อาจจะต้องมีการวางแผนเตรียมตัวนะคะ หรืออาจจะพูดคุยปรึกษาคนในครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่ธนาคารอะไรแบบนี้นะคะ มันจะต้องมีการวางแผนหรือความอยากของคุณเนี่ยที่อยากจะได้สิ่งนี้นะคะ จะใช้เวลานานกว่าปกติ สมมุติว่าเช่นคุณนะได้บ้านจากพ่อแม่ใช่ไหมคะพอได้มาแล้วนะเราก็คิดใหญ่เลยวางแผนใหญ่เลยนะว่าอยากจะปล่อยบ้านให้เช่าแต่อยากจะปล่อยให้เช่าในราคาสูง จึงอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงบ้านนะคะซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งให้มันดูสวยงามดู high-end หรือซ่อมแซมนะคะให้มันอยู่ในสภาพแบบที่ดียิ่งขึ้น renovate อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนะที่จะทำให้ทรัพย์สินของเราอ่ะมันดูมีมูลค่ามันอัปเกรดมากขึ้นนะมันอาจจะเป็นต้องเป็นการลงทุนไปก่อนนะคะปรับปรุงให้มันดูดีแล้วก็ปล่อยให้เช่าในราคาสูงซึ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็แสดงว่ามันจะต้องใช้เวลา ใช้ การแบบ brainstorm เช่นบางทีคุณอาจจะต้องปรึกษาแบบดีไซเนอร์คนที่เขามีความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาวางแผนทำให้เรื่องของทรัพย์สินของคุณมันดีขึ้น ดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกับดาวราหูดาวพุธมาทีหลังนะคะดาวศุกร์โคจรร่วมกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณนะคะเลยมองว่าคุณน่ะจะหมกมุ่น กับสิ่งนี้เรื่องทรัพย์สินเรื่องของครอบครัวที่คุณกำลังอยากที่จะทำเงินกับมันเนี่ย หมกมุ่นมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ แก้ไข นะสร้างสถานการณ์หาโอกาสวางแผน นะ เพื่อนะคะความอยากเนี่ยนะ และความทุ่มเทของคุณน่ะทำให้มันได้ผลตอบแทนที่มันได้มากขึ้น คือทำให้มันเป็นรูปธรรมนะคะและมองว่ามันจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนี่ยนะคะ ในช่วงวันที่ 14 กุมภาพันธ์เมื่อดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณนะคะจะโคจรเดินหน้า ในภพพันธุ คือก่อนหน้านี้อาจจะวางแผน brainstorm ปรึกษา สถาปนิกนะ interior แล้วก็จะเริ่มนะคะเอาเม็ดเงินเนี่ยลงทุนไปนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ค่อยโกยเงินในทีหลังอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสมฤตยูที่ลอยในภพพันธุเนี่ยเขาจะโคจรลอยรวมตัวกันแบบเนี้ยจนถึงพฤษภาเท่านั้นนะคะ ดังนั้น ทรัพย์สินของคุณน่ะ ครอบครัวของคุณน่ะนะคะมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเลข50หากคุณตั้งใจนะที่จะทำกิจการ เกี่ยวกับนะโรงเรียน การแพทย์ นิติศาสตร์หรือศาสนาสถานปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะ มองว่าจะมีความคืบหน้านะคะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นสนับสนุนทางการเงินหรือ connection นะคะได้รับการสนับสนุน โดยเฉพาะเมื่อตอนที่ดาวพฤหัสก็คือผู้ใหญ่เนี่ยนะคะโคจรเดินหน้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นั่นเอง มาดูดาวอังคารบ้าง ดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรถอยหลังนะ จากจุดอริถอยเข้าสู่จุดปุตตะนะคะ เป็นการเดินผิดปกติ แต่มันเป็นพินทุบาทด้วยนะคะอังคารในภพนี้ถือว่าไม่ดีนะคะ คุณเนี่ยนะคะอาจจะมีการทำกิจกรรม หรือทำงานทำกิจการหรือทำงานนะคะร่วมกันนะกับ เพื่อนกลุ่มใหม่ๆ เพื่อนหรือญาติรุ่นน้อง เพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นลูกค้าในที่ทำงานก็ได้นะคะเป็นการทำสิ่งอะไรใหม่ๆกับคนใหม่ๆหรือกับคนที่คุณจะต้องเข้าไปดูแลในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับดาวอังคารนะคะอังคารธาตุลมนะ กิจกรรมนอกสถานที่กิจกรรมที่จะต้องเดินทาง กิจกรรมที่จะต้องลงแรงลงกำลังเป็นงานที่ต้องใช้ ทักษะฝีมือนะคะแต่อาจจะเป็นแบบแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมนะมามาไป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 มามานะคะ แล้วก็มองว่าคนกลุ่มนี้ที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ อาจจะดูแลค่อนข้างยาก เพราะนะดาวอังคารเป็นดวงดาวที่ถูกเสกมาจาก โคกระบือนะอารมณ์ร้อน นะคะ เอาแต่ใจ นะคะดูแลยาก นะคะ ดาวอังคารเนี่ยยังสัมพันธ์กับดาวพุธเป็นเพราะอยู่ในเจ้าเรือนดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ย จะโคจรอยู่ที่ภพตนุคือตัวคุณและภพกดุมภะคือการเงินเนี่ยในไตรมาสเนี่ยสลับกันไปมาเป็นการเดินผิดปกติตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ เลยเหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้ที่คุณจะเข้าไปสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เขานะคะ นอกจากดูแลยากแล้วยังเข้ามามีอิทธิพลกับตัวคุณ และกับการเงินของคุณด้วย หากคุณทำกิจกรรมร่วมกับคนกลุ่มนี้นะคะในช่วงมกราถึงกุมภาพันธ์ ถือว่ายังโอเคนะคือถึงแม้จะดูแลค่อนข้างยากนะคะแต่นะคะเขาก็ยังมีประโยชน์กับตัวเราเพราะดาวพุธโคจรกุมลัคนา นะคะ ได้ตำแหน่ง ร่วมกับดาวเสาร์นะคะมันเป็นดาวคู่ที่ดี ดูแลยากแต่ได้ผลประโยชน์ดูแลยากแต่ยังมีเรื่องอะไรที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์เมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพการเงินอันนี้เริ่มเดินผิดปกติละ แล้วก็จะเดินผิดปกติกลับมาที่ภพตนุอีกแสดงว่าตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์เนี่ย เอาละนะเริ่มผิดปกติละ คนกลุ่มนี้นะที่เราเข้าไปสัมพันธ์ไปดูแลไปใกล้ชิดเนี่ยนะคะ มักจะทำให้เราเสียเปรียบ นะคะ เช่นเราเดินทางทำกิจกรรมร่วมกันนะคะกลายเป็นว่าเราอาจจะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้น ถูกเอาเปรียบต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะหรืออาจจะเป็น ลูกค้าก็ได้นะคะที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ ทำให้ยอดขายเราเนี่ยนะคะ มันได้น้อยลง คาดการทิศทางรายรับได้ยากเช่นอาจจะได้กำไรน้อยค้าขายได้น้อยลงเอาเปรียบเรา ก็ได้นะแบบซื้อแต่เฉพาะช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้นะคะตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์เนี่ย การติดต่อกับ ลูกค้าบริวารนะคะ มักไม่เป็นไปตามเงื่อนไข สุ่มเสี่ยงนะให้สูญเสียรายได้หรือผลประโยชน์ในภายหลัง เนื่องจากคุณเนี่ยนะคะตอนนี้มีดาวเสาร์กุมลัคนาเป็นองค์เกณฑ์นะ คุณก็จะมีชีวิตที่แบบว่าจริงจังนะคะ มีความเครียดสูงนะคะในขณะที่ดาวบริวารของเราเนี่ยนะคะลูกค้าลูกน้องลูกหลานเนี่ยมีดาวอังคารก็เป็นพินทุบาท แล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยนะคะลูกค้าหรือบริวารก็จะค่อนข้างเอาแต่ใจขี้เล่นไม่จริงจังนะเป๋ไปเป๋มานะ เมื่อคุณเป็นคนจริงจังแต่ ลูกค้าหรือบริวารเป็นคนไม่จริงจังนะ แล้วทั้งสองดวงเป็นดาวบาปเคราะห์ที่เน้นในเรื่องของตาต่อตาฟันต่อฟัน หากมีข้อขัดแย้ง ที่ไม่ตรงใจกันเขาไม่ถูกใจเราเราไม่ถูกใจเขา อาจจะเป็นเหตุให้ปฏิบัติการกันด้วยความรุนแรงนะ ตบมาตบไปด่ามาด่าไปตาต่อตาฟันต่อฟันอันเนี้ย โดยเฉพาะตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์ไปมันจะเกิดเรื่องของภาพลักษณ์ กระทบต่อตัวคุณและรายได้ของคุณได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายแล้วพบกันใหม่สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ